สวัสดีจ้าทุกคน มื้อนี้มาพ้อกับก้อยแล้วจ้า พามาย่างเล่นมาเลาะทะเลก็จ้า ท่าเรือเนาะ เดนมาร์กทะเลหลาย <laughs> ไปทางไหนก็มีแต่ทะเลจ้า บรรยากาศรอบๆ ย่างเล่นนำกันจ้าทุกคน มาย่างเล่น มื้อนี้ลม ลม ลมเย็นเย็น ฝรั่งน้อยไปพุ้นละ ปีว่างหั้นนั่น อยู่ตรงนี้จ้า พากัน นั่นจ้า ตรงพ่อกับลูกเขายืนอยู่นั่น พากันนั่นตักกุ้งปีที่แล้วเนาะ ปีนี้บ่ได้มาตักเลย หน้าหนาว หน้าร้อนหมดละ จะหมดละ แต่ว่าเบิ่งไอ้ข่าวก็เห็นว่าอาทิตย์หน้าก็อาจจะอากาศดี ก็จะ 22 23 องศาอยู่เนาะ แต่ว่ามื้อนี้ลมเย็นเย็น Nej, nej, pas på. Jeg ved ikke, om du kan sætte den. มีบันไดพร้อม อุ้ย หอย จะหอยเปลือกหอย หอยอีหยังอะ นี่ อุ้ย หอยอะไรอะ
Mor, der er to
คือหอยนางรมเลยจ้ะทุกคน แม่นบ่
Der er en mere trappe.
Ja, du skal ikke gå ned, fordi det kommer vand.
Helt ned i den der.
เอ้า นั่นแหละ Bare vent lidt, skat, så du kan tage billeder, mor, fordi den der billede, mor, jeg lukker øje. <laughs> น่ะ จ้ะ ย่างไป Se, den vej, ja. Hvor er det henne nu? พ่อกับลูกไปทางไหนล่ะ Står det den vej, det går, ikke? Det går ned i trappen her. Pas på, at det går <laughs> stille. Kan man gå det? โอ้ย Det går det hele den vej. จ้ะ ย่างเล่นไปนำกันจ้ะ เสาร์อาทิตย์พาเด็กน้อยออกบ้าน หาเลาะเฮ็ดกิจกรรมกันเนาะ เนี่ย จ้า หม่องนี่ล่ะ หม่องที่ตักกุ้งปีที่แล้ว ปีนี้ไม่ได้ตักเลย Ja, vi spiser vi den der fanger rejer. จ้า เรือ <laughs> เรือลำนั้นสงสัยเป็นเรือหาปลา เนี่ย จะลมแฮง โอ้ย นะ Gå den vej, skat. จ้า ลมแฮง คลื่นซัด โอ้ย ได้ยินเสียงลมบ่
Det stykke der med den bakke der mark, der kan jeg sgu godt komme over. Jeg ved ikke lige, hvordan
อ๋อ หั่นนะ <laughs> ยาครับ นั่งเฮ็ดหยังอยู่หั่น
Mor, se. Mor, nu bruger jeg det her som en drage.
Ja. ก็ได้ออกมาย่างเล่นก็อารมณ์ดี พวกข้อยพากันออกมาเลาะทุกเสาร์อาทิตย์นะจ๊ะ ถ้าอากาศบ่เน่าเนาะ เพราะว่าบ่อยากให้เด็กน้อยติดจอ พาเด็กน้อยออกมาหั้นเฮ็ดกิจกรรม เด็กน้อยจะบ่ได้ติดได้จอติดนั่น แต่ว่าลูกก้อย ก้อยบ่ทันได้ซื้อ iPad ให้ดอกจ้ะ เพราะว่าสำหรับก้อย ก้อยว่ายังน้อยอยู่เนาะ ก็เลยบ่ทันได้อยากให้เล่น มันน่ะอยากให้ออกมาแล่นเล่น สูดอากาศแบบเนี้ยหลายกว่าจ้ะ ถ้าซื้อให้ตอนนี้ก็คือ ก็จะพากันนั่นติดแต่หน้าจอนั่นแหละ นี่ก็หลายแพทโฟ ท่าเรือนี่บ่ใหญ่นะจ๊ะ แต่ว่าก็ได้จอดเรือได้หลายอยู่ เขาเจ้ากำลัง เรือลำหนึ่งเขาเจ้ากำลังจะออก พากันออกเรือ ย่างเล่นกันจ้ะ มีอะไรหลาย เดินเล่นกัน หุ่นกุ้ง มีอยู่จ้ะ กุ้งตัวน้อยๆ กุ้งหลายเลยล่ะ กุ้งฝอยน้อยนะ อันนี้เขาเฮ็ดไว้ถ้าเด็กน้อยเล่นนะจ๊ะ แข่งปู แข่งปู เวลาตกปูนำเนี่ย ตกปูแล้วเขาก็เอามาแล่นแข่งกันอยู่เนี่ย แข่งลงไปแล้วมันก็แข่ง แล่นลงตรงนี้ ตรงนี้เป็นน้ำจ้ะ ส่ำปล่อยปูลงน้ำคือเก่าเนาะ
For børn måske
เป็นฮูเป็นน้ำลงไปน้ำ
Og så falder de. Ui.
Ja.
Falder de dernede, ja.
ปิดไว้แล้ว นั่นก็เอาปูใส่ตรงนั้นแล้วก็เปิดให้มันแล่นลงมาแข่งกันลงน้ำเนาะ
Og så kommer der flere igen i gang. Jeg kommer igen.
จ้าทุกคน คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะ พามาย่างเล่นสูดอากาศอยู่ท่าเรือนะจ้า พวกก้อยก็จะไปต่อแล้วจ้า จะไปซื้อกับข้าวกันเนาะ เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้านะจ้า เดี๋ยวพาเลาะพาเที่ยวใหม่คือเก่าจ้า ถ้าอากาศดีเนาะ พ้อกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังให้กำลังใจจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้า เดี๋ยวพาเที่ยวใหม่ พ้อกันใหม่ บ๊ายบาย